ต้องมีสีสันหน่อยใช่ไหมล่ะ
ใช่
โอ้พี่
ไปหลังแมคโครก่อนใช่
5 โมงเช้านี่จะอยู่หลังแมคโครละ
อืม
3 โมงเช้าจะอยู่พรร่มเย็น โรงเรียนประสานมิตร
อืม ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกนะคะ หมูแดงมีเกี๊ยวเกาเหลามีน้ำตกต้มยำมีหมดนะคะ
เครื่องปรุงไม่ใส่เนาะ
เครื่องปรุงไม่ต้องใส่ค่ะ จ้าขอบคุณครับ
ครับผม
น่ากินมากเลย น้ำส้มเปรี้ยวใช่ไหม
เบียร์เบียร์พี่น้ำส้มของแท้
แต่ก็ใส่แค่นิดหน่อยพอ พ่อค้าเปิดฝาให้หน่อย
จ้าเดี๋ยวผมปิดเอง
เปิดให้หน่อย
เปิดให้หน่อย
<laughs> อันนี้เปิดพริกนี้พริกนี้เอาพริกนี้
นะ พริกเผาหอมดีนะพี่
เหรอ
ลองชิมดูใส่ไปนิดนึงก็ได้ แล้วพี่จะไม่ใส่พริกป่นเลยต่อไป
<laughs> โอเคขอบคุณครับเท่าไหร่นะ
40 บาทจ้า
40 บาทนะคะเดี๋ยวโอนค่ะ